ได้ขอมาเมื่อวานนะครับ บอกว่าให้คุณครูช่วยลง เฉลยนะครับ หน้าที่ หกสิบสี่ ให้หน่อยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องหน้าที่ หกสิบหก กันเลยนะครับ คำสั่งบอกว่า read and write ให้อ่านและก็เขียนนะครับ คำสั่งย่อยก็คือ write a letter to a pen pal จงเขียนจดหมายหนึ่งฉบับถึง a pen pal ก็คือเพื่อนที่ติดต่อกันทางไปรษณีย์ แต่สมัยนี้นะครับเราประยุกต์เป็นเพื่อนที่ติดต่อกันทางอีเมลหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ในส่วนที่เป็น Messenger นะครับหรือ Message ในส่วนที่เป็น ข้อความนะครับ เราสามารถที่จะแชทข้อความทาง Face นะครับไปหาเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเราประยุกต์ไปเลยนะครับ สมัยนี้ คุณครูอภินันท์ก็เลยนะครับ แต่ง จดหมายให้เป็นตัวอย่างนะครับนะคร่าวๆอย่างนี้ดังนี้นะครับ เดี๋ยวพยายามทำให้ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะครับ นักเรียนจะได้เห็นชัดเจน นั่นก็คือนะครับ นักเรียนเขียนที่อยู่ ตามความเป็นจริงของตัวเองนะครับ คุณครูเนี่ยสมมุติขึ้นมานะครับ ว่าบ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่หนึ่งนะครับตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรังหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ อ่าไทยแลนด์นะครับนะ นั่นก็คือบ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่หมู่นี่ภาษาอังกฤษให้เขียนอย่างนี้เลยนะครับ M O O จุด M ตัวใหญ่ ตำบลนะครับ เมื่อกี้ในคลิปก่อนหน้านี้เขาใช้คำว่านะครับ สมุทรปราการ district แต่นะครับตอนสมัยคุณครูอภินันท์เรียนนะครับ คุณครูก็ให้เขียนว่า T จุดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ ก็ย่อมาจากตำบลนะครับ A จุดก็ย่อมาจากอำเภอนะครับนะ อำเภอเมืองตรังนะครับ จังหวัดตรังประเทศไทย ลงวันที่นะครับ the twentieth of August นะครับ เวลาอ่านนะ วันที่ยี่อ่า twenty-seven ตัวทีครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็วันนี้นะครับนะ คุณครูเตรียมเอกสารเมื่อเช้านี้เองก็ลงวันนี้เลย August เดือนสิงหาคมนะครับ หรือจะอ่านว่า the August twenty-seven อ่านได้สองอย่างนะครับ หรืออ่าน the twenty-seven of August นะครับ วิธีอ่านนะฮะถ้าอ่านวันที่ก่อนนะใส่ of เข้าไปด้วย ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เอง ก็คำขึ้นต้น Dear Tony นะครับ สมมติขึ้นมาว่าชื่อ ใครสักคนหนึ่ง นะครับ ก็คุณครูสมมติว่าชื่อโทนี่ I am I am นี่คือชื่อของฉันนะครับนะ คุณครูก็เขียนว่า I am อภินันท์ดำศรีใหม่ เดี๋ยวคุณครูอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแปลดีกว่านะ I am อภินันท์ดำศรีใหม่ You can call me Nan. I am twelve years old. Now I am studying in ประถม six at Sangkavit School in Trang, which is in the south of Thailand. I like English subject very much because it makes me excited when I can speak with foreigners. I like playing football too. How about you? There are four persons, uh, four people นะครับ in my family, my parents and my older sister Tarada and me. How many people are there in your family? I hope you will reply me soon. Your friend Nan นะครับ แปลให้อย่างนี้นะครับก็คือ I am อภินันท์ดำศรีใหม่ ฉันชื่อว่าอภินันท์ดำศรีใหม่ You can call me Nan คุณสามารถเรียกฉันว่านันนะครับ หมายความว่าเรียกชื่อเล่นสั้นๆว่านันได้ I am twelve years old ฉันอายุ สิบสอง ปีนะครับนี่คุณครูสมมตินะไม่ใช่อายุครูนะ สมมติขึ้นมา ตรงนี้นะครับต้องการที่จะเน้นหลักไวยากรณ์นิดหนึ่งก็คือในข้อสอบ โอเน็ต นะครับ จะออกเกือบทุกปีเลยว่า การเขียนอายุนั้นถ้าใส่อายุใส่คำว่า years old และใส่เครื่องหมายขีดอย่างนี้นะครับ ตรงคำว่า year ห้ามเติม s นะครับ แต่ถ้าไม่ขีดเครื่องหมายอย่างนั้นนะครับ ต้องที่ตรงคำว่า year ต้องใส่ s ด้วยนะครับนะถ้าไม่มีเครื่องหมายขีด ต้องใส่คำว่า s ลงไปที่คำว่า year นะครับนะ อย่างนี้นะครับ twelve years ใส่ s ด้วย years old แต่ถ้าขีดเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ ตรง years ห้ามเติม s นะครับ นี่คือข้อมูลทางหลักไวยากรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่คุณครูอภินันท์นำมาเขียนให้เน้นให้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นหนึ่งในข้อสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นป .หก นะครับ คุณครูได้ทำเฉลยข้อสอบโอเน็ตสำหรับนักเรียนชั้นป .หก อยู่ในช่อง krunan channel เนี่ยนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เวลาใกล้จะสอบโอเน็ตนะครับ นี่เป็นการขอประชาสัมพันธ์ช่องของคุณครูไว้เลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงไปว่าเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .หก นะครับ ก็จะมีคลิปล่าสุดนะครับ เป็นข้อสอบข้อสอบล่าสุดของ สี่ พศย้อนหลังนะครับนะ ก็คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบ นะครับ โอเค แปลต่อครับ I'm twelve years old ฉันอายุ สิบสอง ปี Now I'm studying in ประถม six at สังฆวิทย์ School in ตรัง ตอนนี้ฉันกำลังเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนสังฆวิทย์ อันนี้สมมติชื่อโรงเรียนไม่ใช่สมมตินะครับ ชื่อจริงของโรงเรียนของลูกชายนะครับนะ in ตรังในจังหวัดตรัง ซึ่งนะครับ which เนี่ยขยายคำว่าโรงเรียนนะครับ ซึ่งอยู่ใน the south of Thailand อยู่ในภาคใต้นะครับของประเทศไทย I like English subject subject แปลวิชา ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ very much อย่างมาก because เพราะว่า it make me excited มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นนะครับ excited ตื่นเต้นเมื่อไหร่ครับ เมื่อ I can speak with foreigner เมื่อฉันสามารถพูดกับชาวต่างประต่างชาวต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ เมื่อฉันสามารถพูดกับชาวต่างชาติได้ ฉันจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ อธิบายให้เพื่อนฟัง I like playing football too ฉันชอบเล่นฟุตบอลด้วยนะครับ too แปลว่าด้วย หรือว่าด้วยเหมือนกัน How about you หรือว่า how about you ตัวทีครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย how นะครับนะ นี่ก็เป็นข้อสอบอีกข้อหนึ่งใน O-NET นะครับนะ ถ้าขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question นะครับ เสียงห้ามห้ามเป็นเสียงสูงนะครับนะ เป็นเสียงปกติ แต่ถ้าเป็นนะครับประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย verb to have verb to verb to be verb to do ให้ขึ้นเสียงเป็นเสียงสูงนะครับ เช่น are you a student นะครับ แทนที่จะ are you a student เป็น are you a student นะครับ นี่คือเป็นข้อสอบข้อหนึ่งใน O-NET เหมือนกันนะครับนะ ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question ลงท้ายด้วยเสียงธรรมดาก็คือ how about you นะครับ แล้วคุณล่ะชอบกีฬาอะไรนั่นเองนะครับ ความหมายก็ว่าแล้วคุณล่ะเนี่ย เพราะกำลังบอกว่าตัวเองชอบฟุตบอล แล้วคุณล่ะ ก็คุณชอบกีฬาอะไรนั่นเอง There are four people in my family นะครับ There are แปลว่ามีนะครับ มีสี่คนในครอบครัวของฉันก็คือพ่อแม่นะครับสองคนแล้ว my older sister พี่สาวนะครับ older เนี่ยนะครับ older sister sister เฉยๆ แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว แต่ถ้าใส่ older sister นะครับ แปลได้อย่างเดียวคือแปลว่าพี่สาวนะครับ ชื่อว่าธันรดา and me แล้วก็ตัวฉันเอง How many people are there in your family นะครับ In your family ตัวทีนะครับ คุณครูออกเสียงตามอีกแล้ว How many people are there นะครับ แปลว่ามีสมาชิกหรือว่ามีจำนวนพี่น้องกี่คนในครอบครัวของคุณนะครับนะ I hope you will reply me soon. Reply แปลว่าตอบกลับมานะครับ ก็คือเขียนจดหมายตอบกลับมา soon ในไม่ช้านี้ แล้วก็ลงท้ายจดหมายเขาลงมาให้แล้วนะครับ คือ your friend ก็ใส่ชื่อเราลงไปนะครับ เพื่อนของเธอนั่นนะครับ แล้วก็จบหน้าที่ หกสิบหก นี่คือตัวอย่างจดหมายที่คุณครูอภินันท์เขียนขึ้นมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูในห้องเรียนให้นักเรียนเขียน นักเรียนก็ลองอ่าลองเปรียบเทียบการใช้หลักไวยากรณ์นะครับนะ แล้วก็นักเรียนลองแต่งเองนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไป you can call me นะครับ เราชื่อเล่นชื่ออะไรก็ใส่ชื่อเราเข้าไป I'm twelve years old นะครับ เราจะเขียนเป็นอย่างนี้ หรือเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือนักเรียนอายุ สิบเอ็ด ก็ใส่ สิบเอ็ด เข้าไป Now I'm studying in ประถม six at โรงเรียนอะไรก็ใส่ชื่อโรงเรียนตัวเองเข้าไป อยู่ในจังหวัดอะไร ก็ใส่เข้าไป ถ้าจะอธิบายว่า which is in the นะครับ the north อยู่ในทางภาคเหนือของเมืองไทยก็ใส่ตรงนี้เป็น north หรืออยู่ทางภาคอีสานก็ the northwest นะครับ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ I like English subject ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ ถ้าฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์ก็ I like math subject นะครับ ชอบเพราะอะไรลองอธิบายลงไปก็ได้นะครับนะ ถ้าเขียนได้นะ ถือว่าเก่งมากๆ ชอบเล่นกีฬาอะไรนะครับ ก็ใส่ชื่อกีฬาเข้าไป แล้วก็ถามนะครับ เพื่อนที่เราจะคุยด้วย ต้องตั้งคำถามด้วยนะครับนะ เขาจะได้ตอบมา อย่าบอกแต่รายละเอียดของเราอย่างเดียวนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างที่คุณครูพินันเขียนจดหมายให้ดูนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ หกสิบหก ไว้แต่เพียงเท่านี้ และเป็นการจบการสตรีมสดนะครับ ทางช่อง krunan Channel ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.